สวัสดีนะครับ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง พลังงานแสงอาทิตย์ตัวเก่านี่นะครับซึ่งมี อ้ายผู้หนึ่งนะครับเพิ่นถามเข้ามานะครับ ในคลิปก่อนที่ผมลงไปนะครับเพิ่นว่ามันสามารถ เสียบหม้อข้าว ลูกน้อยได้บ่เพิ่นว่าหม้อข้าวไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมก็บ่เคยเสียบเบิ่งจักเทื่อนะครับ มื้อนี้เลยสิมาทดลองนะครับ คืออ้ายเลาว่านะครับว่ามันสิ ใช้งานได้บ่นะครับ ครับว่าสิลองเสียบเบิ่งไดโว่ตัวนี้นะครับ ว่าแปลงไฟน้อยตัวนี้นะครับ ไอ้เพิ่นเขียนไว้นะครับห้าร้อยวัตต์นะครับ นี่ ว่ามันสิสามารถเสียบหม้อหุงข้าว น้อยติดบ่นะครับ ก็เลยว่าสิลองมื้อนี้นะครับ เปิดแปลงไฟนะครับ ซึ่งไฟตอนนี้นะครับอยู่แบตเตอรี่เฮาก็อยู่ สิบสามนะครับ สิบสามจุดสาม นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ปลั๊กก็ จากนี้นะครับมา สิลองเสียบเลยนะครับ สรุปว่ามันติด ติดครับผม นี่ ไฟติดครับใช้ได้ครับผม ติดครับ โดยที่หม้อแปลงนะครับบางรุ่นถ้ากินไฟเกินนะครับมันสิดัง แต่ว่าตัวนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีระบบ safety แบบใดนะครับ บ่น่าสิบ่มีกันกระชากบ่ ปกติตามที่เคยใช้มานะครับยี่ห้อแพงๆถ้าไฟเกินมันสิฮ้องนะครับมันจะตัด แต่ว่าตัวนี้เสียบนะครับหม้อหุงข้าวน้อยนะครับติด นะครับ ติดครับผมใช้ได้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดน้อยนะครับ แต่ผมสิลองเสียบไดโวนะครับ ไดตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ กินกำลังไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ได หนึ่งแรงนะครับ เดี๋ยวสิลองเอาไปเสียบ จุ่มกระมังเบิ่งนะครับว่ามันสิขึ้นบ่นะครับ นะครับตอนนี้ไดก็เอาจุ่มน้ำแล้วนะครับ ลากสายนะครับ สั่นแน่นะครับเพราะว่าถ่ายมือเดียวครับผม แปลงไฟเปิดแล้วนะครับ ทำการเสียบนะครับ ขึ้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาหยับออกไปไกลๆนะครับ สิได้เห็นนะครับมันสิเปียก ได้หยับออกไปหุ่นนะครับว่างหัน สิฟงใส่ ไอ้นี่เปียกนะครับ เสียบปลั๊กครับ รู้ว่ามันติดใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับ แสดงว่าอินเวอร์เตอร์น้อยตัวนี้ ใช้ได้นะครับ ไฟก็ลดลงนะครับน้อยหนึ่ง เหลือ สิบสามจุดสอง นะครับ สำหรับพลังงานชุดเล็กนะครับสำหรับไอ้ผู้ใดที่นอนไฮ่นอนนานะครับ อันนี้ก็ได้ซื้อมานะครับ มาประกอบเองนะครับ สำหรับผู้ใดที่นอนไฮ่นอนนาเปิดไฟนะครับไล่ยุงไล่แมงให้งัวนะครับก็ สามารถใช้ได้นะครับ ทดลองพัดลมได้นะครับหม้อหุงข้าวปรากฏว่าได้ครับผม กับไดโว่น้อยนะครับ ที่วัตต์บ่สูงแห้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอปิดคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สิกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ